ชงกาแฟที่ยังไม่ได้ degas รสชาติจะเป็นยังไง มาดูกันเลย จากคลิปที่แล้วที่ได้มีการอธิบายเกี่ยวกับการ degas เอาไว้แล้ว อย่าลืมไปย้อนดูกันเลยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาลองชงกาแฟกันให้ดูว่ารสชาติถ้ายังไม่ได้ degas เนี่ยมันจะเป็นยังไง กาแฟตัวนี้นะครับเป็นกาแฟที่ผมกินประจำทุกวันเนาะดีงามมากไปย้อนดูรีวิวกันได้ อันนี้คือเพิ่งสั่งมาคั่วเสร็จกันใหม่ๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเอามาลองชงให้ดู พอเปิดถุงเนี่ยกลิ่นแก๊สมันตีขึ้นมาเต็มมากๆ คือตัวกาแฟเนี่ยมันก็ยังหอมอยู่แต่ว่ากลิ่นแก๊สอ่ะมันจะกระแทกเข้าหน้าลงมามากกว่า พอชงปุ๊บอะครับสิ่งที่ต่างก็คือ พอเวลาสกัดออกมาเนี่ยฟองมันจะฟูมากกว่าปกติเหมือนเวลาเทน้ำอัดลมใส่แล้วมันฟองเยอะๆอะครับถ้าเกิดลองเทียบดูกับอันที่ degas แล้วเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันเยอะกว่าเยอะมากๆเลย พอชิมรสชาติอะครับก็คือมันจะมีความซ่าๆที่ลิ้น แต่ว่าจะไม่ได้ซ่าเหมือนการกินน้ำอัดลม มันจะซ่าแบบเบาๆ หลักๆแล้วอะครับกลิ่นแก๊สอะมันจะไปกลบโน้ตของกาแฟทำให้รสชาติของกาแฟเนี่ยไม่ค่อยมาเท่าไหร่ สรุปก็คือถ้าเกิดซื้อเมล็ดมาเนี่ยแนะนำว่าให้รอ degas ก่อนจะอร่อยกว่าเยอะเลย ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามให้ช่อง A Cup of Mesonal ไว้ด้วยนะครับ